ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกันทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ความสุขอย่างนี้ไม่ต้องซื้อหา ก็ไม่ต้องใช้เงินมามากมี แค่ให้ความรักและทำความดี ให้กันทุกวัน ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลี ยวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข ให้ทุกวันมีแต่ความสุขสันต์
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพร้อมกันหรือยังคะ วันนี้คุณครูแววจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างบ้านให้กับครอบครัวสุขสันต์ของเรานะคะ อุปกรณ์ ใบงานที่คุณครูแววให้ไปแล้วนะคะพร้อมกับกระดาษสีเนาะ กาวนะคะแล้วก็สีเทียน เรามาเริ่ม ลงมือทำกันเลยนะคะลงมือทำได้เลยนะคะ เอากระดาษสีค่ะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนเลยค่ะ ค่ะพับ1ส่วน อันนี้ก็เป็นส่วนที่2อันนี้เป็นส่วนที่3เนาะ แล้วก็พับเลยค่ะพับ แบบนี้นะคะ แล้วคลี่ออกมาก็จะได้เป็น3ส่วนค่ะ หลังจากนั้นเราก็พับมุมนะคะ พับมุม ของกระดาษเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับ ด้านนี้ ทบเข้าไปที่หาสามส่วนแบบนี้เลยค่ะ ค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะให้นักเรียนทากาวด้านหลังนี้เลยนะคะด้านหลังนี้ แปะติดลงใบงานของเราเลยนะคะ ครูแววทากาวแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ปะติดใบงานเลยนะคะ รีดค่ะรีด เรียบๆเลย ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรามาต่อเติมนะคะเพราะว่ายังไม่มีหลังคาเนาะให้เด็กๆใช้สีเทียนเลยนะคะ ต่อเติมเลยนะคะ เราจะใช้สีฟ้าค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วยังไม่มีประตูนะคะเราเติมประตูได้เลยประตูและหน้าต่างนะคะ บ้านเรายังไม่มีประตูเนาะเราทำประตูก่อน ประตู แล้วก็ทำหน้าต่างด้วยนะคะทำหน้าต่าง เสร็จแล้วใช่ไหมคะนี่ค่ะ แล้วเราต่อเติมได้นะคะบ้านเราจะมีดอกไม้ต้นไม้ก็ได้นะคะ เพิ่มเติมเข้าไปได้เลยค่ะแล้วแต่เด็กๆนะคะแล้วแต่เด็กจินตนาการจะสร้าง อะไรอ่ะหม้อ มีหม้อน้ำเนาะมีต้นไม้มีดอกไม้อะไรก็ได้นะคะ ต่อเติมได้เลยค่ะ นี่ค่ะคุณครูเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ อย่าลืมนะคะถ่ายคลิปส่งให้ครูแววดูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบ กิจกรรมศิลปะ